ทำไมการเล่นเกมเก่าต้องล็อก frame rate บางครั้งเราก็อยากเล่นเกมเก่าๆ จาก 20 ปีที่แล้ว แต่พอเกมยุคนั้นมาเจอฮาร์ดแวร์ยุคปัจจุบัน ขนาดปรับภาพ 4K ยังได้ frame rate ทะลุ 300 การที่ frame rate สูงเกินอาจจะทำให้เกมรวน อย่างใน GTA 4 การเล่นแบบ 100 เฟรมขึ้นไป มันจะทำให้มอเตอร์ไซค์เสียหลักหมุนทุกครั้งที่เราเลี้ยว เรียกว่าขี่แทบไม่ได้เลย ใน Far Cry 2 คุณจะเห็น NPC บางตัวเด้งดึงเด้งดึง และในเขตหยุดยิง NPC จะลอยขึ้นฟ้าแล้วตกลงมาเสียชีวิต ระเนระนาดเต็มเมืองไปหมด หรือใน GTA San Andreas การปีนข้ามสิ่งกีดขวางอาจจะทำให้เราเจ็บอย่างไม่มีเหตุผล หรือถึงขั้นซี่โครงหักดับอนาถตรงนั้นเลย ดังนั้นการเล่นเกมเก่าเราควรจะล็อก frame rate ถ้าคุณใช้การ์ดจอ NVIDIA ให้ไปที่ NVIDIA Control Panel เลือกที่ Manage 3D Setting และเลือก Program Setting เปิดหาชื่อเกมที่เราจะล็อก และเลื่อนมาดูที่ Max Frame Rate คนที่ใช้การ์ดจอ AMD ให้ไปที่ AMD Control Panel คลิกหน้าต่าง Gaming เลือกเกมที่คุณจะล็อก และดูตรง Radeon Shield ผมแนะนำให้ล็อกไว้ที่ 80 หรือ 85 เกมส่วนใหญ่จะไม่รวนแล้ว แต่ก็ใช่ว่าทุกเกมจะสามารถแก้ปัญหาด้วยการล็อก frame rate บางเกมอาจจะต้องดัดแปลงเยอะพอสมควร หรือบางเกมอาจจะเล่นได้โดยไม่ต้องล็อกเฟรม ต้องดูเป็นกรณี